มีไผรู้สึกคือผมบ่ครับ รู้สึกว่าทั้งจนทั้งผู้ร้ายจนบ่กล้าที่สิฮักไผ ญ้อนผมคิดว่าผมบ่มีปัญญาดูแลเขา ถึงเขาสิบอกว่าเขาดูแลเจ้าของได้ก็ตาม แต่ในฐานะลูกผู้ชายมันก็ต้องมีเงินเหลือพอโต สังคมหารครึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ถ้าบ่หารเลยทุกอย่างมันสิดีกว่านี้ เว้าตรงตรงซะ กินข้าว เบิ่งหนัง ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นเล็กเล็กน้อยน้อยมันก็พอไหว แต่ถามว่าคนงามงามคนผู้ดีมันก็ต้องอยู่ในกลุ่มผู้ดี มีแต่คนเลิศเลิศในหมู่เขา เราก็ต้องมีเงินซัพพอร์ตเวลาเขาไปเที่ยวไปกินข้าว ต้องคอยดูแล ทั้งที่บางทีเราก็ต้องเฮ็ดงาน คันบ่เฮ็ดเราก็บ่มีเงิน แต่คันมัวแต่เฮ็ดงานก็สิกลายเป็นว่าบ่ใส่ใจ อายอยู่เดะ ถ้าหมู่เขาแต่ละคนมีแฟนหล่อหล่อรวยรวยขี่รถคันโกโก้ แต่เราก็ได้แต่ยิ้มแยแยเวลาเข้าไปอยู่ในกลุ่มพวกเขา ซึ่งเขาบ่รู้ตัวดอกว่าลึกลึกอะพวกเขากำลังแข่งขันกัน ยามหมู่เขาอวดว่าแฟนเขาซื้อนั่นซื้อนี่ให้ เราก็อยากอาย ทั้งหลุโตนผู้สาวนำ สมัยนี้บ่มีดอกคำว่าเล่นของสูง มีแต่คำว่าบ่เจียมกะลาหัว ผู้หญิงงามงามก็มักจ่มว่าสวยขนาดนี้ก็ยังโสด มันบ่ผิดดอกครับ แต่คุณก็ต้องอยู่ในพื้นที่ของคุณ รอคนที่คู่ควร อย่าสิมาเสียเวลานำผู้ชายเดินดินกินข้าวแกงคือผมเถาะ ที่มีแต่คำว่าอนาคตแต่ก็บ่รู้สิเฮ็ดได้มื้อใด ค่ากิน ค่าเน็ต ค่าของขวัญวันวิเศษ ค่าดินเนอร์ ค่าทำสวย ค่าเที่ยวอื่นอื่นอีกหลาย ที่คนมีเงินเดือนหลักหมื่นอย่างผมบ่มีปัญญา ฮักแท้ในนิยามมันเบิดไปตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วล่ะ คนสวยคนงามก็บ่ผิดดอก เพราะของที่สวยที่งามอะก็ต้องคู่กับสิ่งที่คู่ควร ซึ่งความดีอะใช้ซื้อหยังบ่ได้ดอก บ่จั่งซั้นน่ะคนเบิดจกโลกฟ้าก็บ่ต้องเฮ็ดงานบ่ต้องมีเงิน แค่ทำตัวดีดีก็พอ บางทีเราก็บ่ผิดดอกที่ไปแอบมักแอบหมายปองเขาอะ มันก็คือจั่งแมงเม่าโง่โง่ตัวหนึ่งที่บินตำหลอดไฟหั้นล่ะ เพราะของบางอย่างมันก็กำหนดไว้แล้วว่า เราได้แค่มอง